พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันอาทิตย์ที่ เจ็ด ธันวาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่สองของการรับเสด็จ คำพยานชีวิตโดยคุณจูเลียนิส บาเอสเด พิชาโด สาธารณรัฐโดมินิกัน และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในอิสยาห์บทที่ หกสิบเอ็ด ข้อ หนึ่ง และข้อ สาม พระวิญญาณแห่งพระเจ้าทรงอยู่เหนือข้าพเจ้า เพราะว่าพระเจ้าได้ทรงเจิมข้าพเจ้าไว้ เพื่อนำข่าวดีมายังผู้ที่ทุกข์ใจ พระองค์ทรงใช้ข้าพเจ้ามาให้เล้าโลมคนที่ชอกช้ำระกำใจ และร้องประกาศอิสรภาพแก่บรรดาเชลย และบอกการเปิดเรือนจำออกให้แก่ผู้ที่ถูกจองจำ เพื่อจัดให้บรรดาผู้ที่ไว้ทุกข์ในซิโยน เพื่อประทานมาลัยแทนขี้เถ้าให้เขา น้ำมันแห่งความยินดีแทนการไว้ทุกข์ ผ้าห่มแห่งการสรรเสริญแทนจิตใจที่ท้อถอย เพื่อเขาจะเรียกเขาว่าต้นก่อหลวงแห่งความชอบธรรม ที่ซึ่งพระเจ้าทรงปลูกไว้ เพื่อพระองค์จะทรงสำแดงพระสิริของพระองค์ คุณจูเลียนิส บาเอสเด พิชาโด เป็นพยานว่า
ประเพณีคริสต์มาสอันเป็นที่ชื่นชอบในสาธารณรัฐโดมินิกัน คือการแลกเปลี่ยนของขวัญที่เรียกว่า แองเจลิตอส แปลว่าทูตสวรรค์น้อย โดยผู้เข้าร่วมจะเขียนชื่อใส่กระดาษ แล้วใส่ลงในภาชนะ เพื่อให้แต่ละคนสุ่มหยิบชื่อของผู้ที่จะมอบของขวัญให้ ประเพณีแองเจลิตอส เป็นสิ่งสวยงามที่ปฏิบัติร่วมกันทั้งในครอบครัว ในคริสตจักร และในหมู่เพื่อนร่วมงาน ซึ่งสะท้อนถึงจิตใจแห่งการให้ที่เป็นหัวใจของเทศกาลคริสต์มาส ในอิสยาห์บทที่ หกสิบเอ็ด เราได้อ่านถึงพระสัญญาของพระเจ้าที่มอบให้แก่มนุษย์ แก่ผู้ที่จิตใจแตกสลาย ผู้ต้องโทษ ผู้ที่ไว้ทุกข์ และผู้ที่ทุกข์ใจ พระองค์ทรงประกาศข่าวดีแห่งการแลกเปลี่ยน คือมาลัยแห่งความงดงามแทนขี้เถ้า น้ำมันแห่งความยินดีแทนการไว้ทุกข์ และเสื้อคลุมแห่งการสรรเสริญแทนจิตใจที่ท้อถอย สิ่งเหล่านี้ไม่ได้มีไว้เฉพาะในเทศกาลคริสต์มาสเท่านั้น แต่พร้อมให้แก่ผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ตลอดทั้งปี ไม่น่าแปลกเลยเมื่อพระเยซูประสูติ เหล่าทูตสวรรค์ก็ปรากฏที่เบธเลเฮม ประกาศข่าวแห่งสันติสุขและข่าวดีต่อมวลมนุษยชาติ เมื่อดิฉันต้อนรับพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดในปี สองพันหก เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของดิฉัน ชีวิตเก่าถูกเปลี่ยนเป็นชีวิตใหม่ในพระคริสต์ ความบาปของดิฉันถูกเปลี่ยนเป็นการให้อภัยจากพระเจ้า ความมืดถูกเปลี่ยนเป็นความสว่างในพระคริสต์ ข้อคิดสำหรับวันนี้ การบังเกิดของพระเยซูคริสต์เป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อให้ด้วยใจกว้างขวาง ข้าแต่พระเจ้าแห่งข่าวดี ขอบพระคุณสำหรับของขวัญคือพระบุตรของพระองค์ที่ประทานความรอดให้แก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย พระสิริจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุด อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่งหนึ่งสอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ